มื้อนี้เจ๊เสื้อแดงคนนี้เพิ่นไปได้ล้อยางเก่าเก่ามาจากทางใดอีกน้อครับบัดทีนี้ มาเบิ่งนำกันเด้อครับว่ามื้อนี้นักประดิษฐ์หญิงคนนี้เพิ่นสิประดิษฐ์อิหยังเจ๋งเจ๋งให้หมู่เราได้เบิ่งอีกครับ หลังจากที่เจ๊เลาทำการล้างล้อยางทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ ขั้นตอนต่อมาเลาก็ได้เอาปากกามาทำการมาร์กจุดไม้แท่งยาวยาวนี้ หลังจากนั้นทำการตัดให้มันเป็นท่อนน้อยน้อย โดยเจ๊เลาสิใช้เลื่อยตัดให้เป็นท่อนสั้นสั้นประมาณสิบเซน หลังจากที่เจ๊เลาทำการเลื่อยไม้จนครบตามจำนวนที่เลาต้องการเรียบร้อยแล้ว เลาก็ได้ใช้ไขควงทำการขันติดกันกับล้อยางในทันทีทันใด แล้วขั้นตอนถัดมาก็คือเจ๊เพิ่นสิได้เอาไม้แป้นปีกมาทำการใช้ดินสอขีดให้เป็นรูปวงกลมขนาดส่ำเขียง หลังจากที่นักประดิษฐ์หญิงคนนี้ทำการใช้เลื่อยตัดจนไม้ขาดออกเป็นรูปวงกลมเรียบร้อยแล้วเนาะครับ และกระบวนการถัดมาก็คือเจ๊เพิ่นสิได้เอาสายยางที่เป็นเส้นขาวขาวมาทำการติดกาวไปรอบรอบยางล้อรถนั่นเอง ในช่วงเวลาต่อมานั้นเจ๊เพิ่นก็ได้ทำการติดสายสีขาวขาวนี้จนรอบยางล้อรถเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ ในขั้นตอนต่อมาก็คือเจ๊เลาสิเอาดอกไม้พลาสติกทำการติดกาวด้านในยางล้อรถจนบ่ให้เหลือพื้นที่ว่างกันเลยทีเดียว แล้วกระบวนการถัดมาก็คือเจ๊เลาสิเอาหลอดไฟยางทำการใช้กาวติดไปรอบด้านในอีกทีหนึ่ง จากนั้นผู้ประดิษฐ์เพิ่นก็ได้เอากระจกมาทำการแปะกาวติดไว้ด้านบนอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เจ๊เลาใช้กาวติดดอกไม้งามงามไว้ทางเทิงจนครบเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ และแล้วก็เข้าสู่อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญนั่นก็คือการใส่สามขานั่นเอง หลังจากที่นักประดิษฐ์หญิงคนนี้ทำการใส่สามขาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ เพิ่นก็ทำการเอาสติกเกอร์รูปผีเสื้อมาทำการแปะไปรอบรอบ หลังจากนั้นก็เอากระจกมาวางแล้วทำการเปิดไฟ โอ้ มายก็อด นี่มันงามอีหลีครับ ผู้ใดคิดว่าโคมไฟนี่งามก็ช่วยกดไลก์ให้แหน่เด้อ